สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ของ My ผ่านช่องทาง YouTube เพจหรือว่าเว็บไซต์ My Ford Auto นะคะสำหรับวันนี้นะคะ My ก็มีรถรีวิวนะคะ แล้วก็พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ คุณนิตินัยนะคะ ที่จังหวัดสารคามนะคะ รุ่นที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็นตัว Ford Ranger XLT เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงเป็นเกียร์ออโต้ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 92,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนิวตันเมตร ในชุดตกแต่งนะคะของเขาวันนี้ไมค์ก็จะตกแต่งฟรีรอบคัน พร้อมกับตัวส่วนลดช่วยดาวน์ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าไมค์ได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง สำหรับชุดตกแต่งนะคะ เขาก็จะมาเป็นชุดงานของ F150 Spider F150 Spider จะประกอบไปด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้ ใส่เป็นตัวฟอนต์ FORD ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมใส่เป็นตัวไฟ LED ให้กับลูกค้าทั้ง 3 ดวงสำหรับตัวกันชนด้านหน้าเราจะทำงานขึ้นมาใหม่ จะพ่นสีขึ้นมาใหม่ จะทำเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีบรอนซ์เงิน สำหรับไฟตัว C ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะของ F150 Spider มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่มาคู่ตัวโรงงานเราก็จะเอาเข้าเซตให้หมดเลยสำหรับไฮไลท์นะคะของเราเลยนะคะ จะเป็นตัวไฟหน้านะคะ Mustang ที่ไม้นะคะทำโคมขึ้นมาใหม่ ใส่เป็นตัวคีบ Mustang 3 คีบ พร้อมกับตัว Daylight ใส่เป็นตัววงแหวนทรงสี่เหลี่ยม พร้อมกับตัว Daily Eye สีน้ำเงิน ใส่เพิ่มเติมเป็นตัวชุดครอบสีดำด้าน ให้กับตัวหน้ารถดูดุแล้วก็ดูออฟโรดยิ่งขึ้นสำหรับตัวด้านบนมาจะใส่เป็นตัวสกู๊ปนะคะ เป็นสี two-tone เป็นสกู๊ปทรงเตี้ย ก็จะทำเป็นสีเทาดำตัดด้วยสีดำด้านให้กับลูกค้า มาพร้อมกับชิ้นงานนะคะของ F150 อีกชิ้นงานเลย ก็จะมาเป็นตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว จะเป็นตัวเรียบเป็นสีดำด้าน เป็นซีรีส์เดียวนะคะ กับตัวกันชนด้านหน้าเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวยางของเรานะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์ AT3 ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 ลายแม็กของเขาก็จะมาเป็นงานของ Marvel เป็นสีดำขีบเงินนะคะ ลายแม็กลายยางลูกค้าสามารถเลือกซีรีส์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซีรีส์นี้นะคะก็จะสามารถลุยนะคะ แล้วก็ออฟโรดได้นะคะ ไม่ว่าจะบนเรียบหรือว่าทางรุกรังนะคะ ในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบโลโก้นะคะ เบ้ารองมือครอบมือจับครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ไม้จะปิดเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นตัว Ranger อันนี้ลูกค้าก็ออกแบบเองนะคะ แต่ลูกค้าท่านใดนะคะที่แบบว่าไม่สะดวกนะคะ หรือไม่ว่างที่จะออกแบบก็ไม้ก็จะออกแบบให้ หรือจะส่งลายให้กับลูกค้าเลือกก็คือมีมากกว่า 100 ลายนะคะ มาพร้อมกับฟิล์มนะคะที่ออกรถกับไม้นะคะ อันนี้พลาดไม่ได้เลยไม้จะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ให้กับลูกค้ารอบคันเลย กันสาดเราจะติดให้ทั้งสีด้าน มาพร้อมกับตัวราวหลังคาสีดำด้านให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังของเรานะคะ เขาก็ยังใส่เป็นตัวสติกเกอร์ 4x4 แบบนี้ แต่ไม่ต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่ามันเป็นตัวขับ 2 นะคะ ไม่ใช่ขับ 4 แต่เราใส่สติกเกอร์เพื่อความสวยงามให้กับลูกค้านะคะ สำหรับด้านหลังไม้จะเปลี่ยน ตัวไฟนะคะ ให้กับลูกค้าก็คือเป็นปลั๊กตรงรุ่นเลย จะใส่เป็นตัวไฟท้าย LED สี smoke ทรงเมกาให้กับลูกค้าตัวเดิมนะคะ ไม้จะถอดคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย มาพร้อมกับตัวครอบกระบะท้าย FORD ที่ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ใส่เป็นตัวสปอยเลอร์ให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็หนึ่งในไฮไลท์อีกหนึ่งตัวเลยกล้องเข้ามาใกล้ๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวกล้องถอยนะคะ ที่ซ่อนโลโก้นะคะ ตัวนี้เราจะแสดงผลบนหน้าจอนะคะ เวลาเราขับขี่หรือว่าเวลาถอย เขาจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถแล้วก็ตัวลูกค้าสำหรับตัวกันชนตัวนี้เป็นตัวกันชนเดิมๆมีตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยก็คือเอาง่ายๆเลยคันนี้ก็คือ มีกล้องถอยมีตัวเซ็นเซอร์ ความปลอดภัยตัวนี้ครบครันแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยมาจะใส่เป็นตัวกล้องบันทึกหน้า แล้วก็กล้องบันทึกหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เอาง่ายๆเลยคันนี้ก็คือ ชุดแต่งฟรี ส่วนลดช่วยดาวน์คือโปรโมชั่นอะให้ลูกค้าแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่ หรือกำลังศึกษาหาข้อมูลนะคะ ก็โทรหาไมค์ได้เลยที่ 0892424073 ไมค์ยินดีให้คำปรึกษาอยากได้โปรโมชั่นแบบไหน ชุดแต่งในไลฟ์สไตล์ไหนแจ้งกับไมค์ได้เลย ขอแค่ลูกค้าเปิดใจไมค์ก็พร้อมที่จะให้ข้อเสนอแบบตรงจุดกับลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ